คุณผู้ชมดูจากคลิป วงจรปิดนะครับเดี๋ยวจะเห็นรถบรรทุกพ่วง18ล้อวิ่งมาครับแล้วไม่ได้เบรกเลยนะครับ
โอ้โฮ
พุ่งชนกับรถอีกคันหนึ่งที่ขับมาทางซ้ายมือเห็นไหมครับ
อืม
เราขออนุญาตต้อง ฟรีซภาพเอาไว้นะครับ เพราะว่าภาพเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวทีเดียว เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณแยกชากตาแดงครับในอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองก็เป็นเหตุให้รถที่ถูกชน ล้อชี้ฟ้านะครับด้านหน้ารถไปอัดติดกับรถพ่วง18ล้อกู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างนำผู้โดยสารที่ติดอยู่ในรถออกมาใช้เวลาถึง40นาทีด้วยกันครับ หลังเกิดเหตุพันตำรวจโทชนัชชัยวงศรีวิจิตรสารวัตรสอบสวนสภ.บ้านค่ายพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างพรกุศลระยองจุดบ้านค่ายก็เดินทางมาที่เกิดเหตุก็พบว่าผู้โดยสารในรถ ท่านหนึ่งเนี่ยเป็นพระนะครับชื่อว่าพระสิงหะ ท่านมรณภาพในที่เกิดเหตุ ส่วนคนขับรถยนต์บาดเจ็บสาหัสเจ้าหน้าที่ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้เคียง ทางคนขับรถพ่วงให้การว่าขณะขับรถกลับจากบริษัทในตำบลหนองบัวก็ขับมาถึงแยกแห่งนี้ซึ่งมองไม่เห็นว่ามีแยกอยู่ด้านหน้า พอรู้ตัวอีกทีก็ชนกับรถอีกคันหนึ่งแล้วนะครับ จากแรงที่มีการปะทะก็ทำให้รถพ่วงเหวี่ยงไปชนกับรั้วบ้านใกล้เคียงแล้วก็หยุดนิ่งครับ ทีมข่าวไทย PBS ได้ลงพื้นที่ไปสำรวจจุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งพบว่ากลางแยกมีรอยเบรกยาวเลยนะครับและแยกดังกล่าวมีป้ายหยุดและไฟกระพริบแต่ว่าจะเห็นว่าไม่มีไฟจราจร เนี่ย คือพอไม่ได้เบรกทั้งคู่แล้วเนี่ยก็อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้นะครับคือมันมีจุดที่เป็นจุดอับสายตาด้วยนะครับนักข่าวรายงานแบบนั้นอาจจะทำให้คนที่ไม่ชำนาญเส้นทางไม่ทราบว่าตรงนี้เป็นทางแยกครับ
อืม
ขณะที่นายอนุพงษ์วงสูงซึ่งรู้จักกับพระที่มรณภาพให้ข้อมูลว่า รถคันดังกล่าวกำลังเดินทางกลับวัดหนองค้อหลังจากที่ไปรับกิจนิมนต์เบื้องต้นทางตำรวจจะสอบสวนเหตุการณ์นี้อย่างละเอียดเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ